สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูต้นไม้ที่บ้านดาวปลูกอีกแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นเฟื่องฟ้าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเฟื่องฟ้า คนมักจะแบบว่าไม่ค่อยอยากปลูกนะ เพราะยิ่งปลูกก็ยิ่งแบบว่าต้นโตเต็มกระถาง แต่ต้นนี้นะคะ เห็นไหมเตี้ยนะคะ แล้วก็ดอกเต็มกระถางแบบนี้ เคล็ดลับสำหรับการทำให้มีดอกได้แบบนี้ แล้วก็ต้นเตี้ยแบบนี้ก็คือการตัดค่ะ จะเห็นว่าดาวตัดนะ เพราะยิ่งตัดเขายิ่งแตกค่ะ เดี๋ยวพอดอกชุดนี้เนี่ยเขาโรยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวดาวก็จะตัดให้เป็นทรงพุ่มค่ะ คือให้ใหญ่กว่ากระถางขึ้นมาสัก หนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะ ตัดให้กลมๆไปเลยนะคะ แล้วก็นี่จะเห็นอีกต้นหนึ่ง นี่ต้นนี้สีชมพูค่ะ อันนี้ก็ดาวก็ตัดไปแล้วนะ เนี่ยพอยิ่งตัดเขายิ่งเป็นทรงสวยนะ แตกกลมแบบนี้ยิ่งพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่สวยดูดีมากๆเลยค่ะ ดอกก็จะแบบยิบยิบแบบนี้นะ แล้วก็มีหลายสีด้วย นอกจากสีแบบนั้นนะ สีโอรสแบบนั้นเขาเรียกสีอะไร สีโอรสนะ ก็จะมีเพิ่น <laughs> ก็จะมีเป็นสีชมพูแบบนี้ด้วยนะ แล้วก็มีเป็นสีเหลืองก็มีนะคะ แต่ตอนนี้ที่บ้านเราก็มีอยู่แค่2สีนะ สีนั้น นะ สีนั้นกับสีนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เวลาปลูกเนี่ย ส่วนมากก็จะปลูกแล้วก็วางไว้ เคล็ดลับการวางบอกเลยนะคะ ถ้าอยากให้เฟื่องฟ้าที่เราปลูกเนี่ยไม่โตไปไหนนะ ต้นเตี้ยเล็กแค่นี้นะ คือหาที่วางที่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นปูนแบบนี้นะ ถ้าเราวางลงดินนะ เฟื่องฟ้าปกติเป็นไม้ที่ต้นใหญ่อยู่แล้วนะ สามารถใหญ่ได้ยิ่งกว่านี้ แต่ถ้าเราวางไว้แบบนี้ค่ะ รากเขาไม่สามารถที่จะทะลุกระถางลงดินไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราวางลงดินเนี่ย รากเขาเนี่ยทะลุกระถางแน่นอน ทะลุกระถางนะลงดินไปเลยค่ะ อันนี้ก็วางบนอิฐนะ พอทะลุกระถางลงดินโตค่ะ ต้นโตใหญ่ทีเนี้ย มันก็จะยิ่งใหญ่โตไปอะตามที่เขาควรจะเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะแบบว่าอยากให้เขาต้นเล็กแคระแบบนี้นะ เราก็ต้องทำแบบนี้แหละค่ะ ทำอย่างที่เราบอกหากระถางปลูกแล้วก็วางไว้บนปูนแบบนี้นะคะ แล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยสูตรบำรุงค่ะ พอเขาออกดอกแบบนี้แล้วเราก็ตัดค่ะ แค่นี้เองนะคะ เราก็จะมีเฟื่องฟ้าสวยๆแคระๆแบบนี้ เอาไว้ประดับหน้าบ้านกันแล้วค่ะ ปลูกง่ายมากๆ แล้วยิ่งถ้าแดดแรงนะคะ อยู่กลางแจ้งเนี่ย ออกดอกตลอดเลยค่ะ ดอกเยอะด้วยนะ ก็ลองหามาปลูกแล้วก็ทำตามวิธีที่เราบอกกันนะคะ สวัสดีค่ะ